สวัสดีค่ะ พี่บุ๊สิบุ๊นะคะ วันนี้เราจะพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินประจำเดือนพฤษภาปี หกห้า นะคะ โดยแบ่งไพ่ทั้งหมดเป็น สาม ชุดนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเลือกว่าจะเอาชุด หนึ่ง ชุด สอง หรือชุด สาม นะคะ แล้วพี่บุ๊จะอ่านไพ่ตามแต่ละชุดให้นะคะ ขอให้มีสมาธิในการเลือกไพ่นะคะ เชิญค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งไว้นะคะ ชุดที่หนึ่งเนี่ยบ่งบอกว่าพื้นฐานของคุณเองเนี่ยค่ะ เป็นคนที่นักสะสมเก็บเงินเก่งนะคะ ก็แล้วก็มีหลักการคิดวิธีการในการหาเงิน ซึ่งการคิดเนี่ยจะเป็นการคิดที่ละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วคำพูดคำจาของคุณเองอะค่ะ ก็จะได้รับการยอมรับนับถือจากคนทั่วไปด้วยนะคะ ทีนี้การเงิน การเงินจากอดีตของเราเนี่ย จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าคุณน่ะมีเงินอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่พอใจถึงรายรับรายได้ที่เราได้เข้ามามากกว่านะคะ ส่วนเดือนพฤษภาเนี้ย กลายเป็นว่าคุณจะใช้จ่ายการเงินไปแบบฟุ่มเฟือยตามใจตัวเองมากขึ้น อาจจะใช้ไปในการท่องเที่ยว อาจจะใช้ไปในการสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูงนะคะ หรือซื้อของที่เราต้องการอยากได้เลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าคุณเองอะค่ะ เดี๋ยวเรามีเงินจ่ายออกไป เงินมันก็จะเข้ามานะคะ เหมือนกับว่าดวงเราเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันก็จะมีเงินเข้ามา ก็เลยใช้จ่ายไปอย่างฟุ่มเฟือยเกินนะคะ ทีนี้คำถามว่าแล้วเราอยากจะลงทุนเสี่ยงได้หรือเปล่า นะคะ อันนี้ก็ตอบได้เลยว่าสามารถลงทุนเสี่ยงได้นะคะ ค่ะ ยินดีด้วยกับคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะ